สวัสดีครับมายามกล้วย
ลงไปเลย หนูจะไปไหน
ไปเก็บปลาว้า
ป้าไปเก็บปลา เยอะไหมเมื่อคืนได้เยอะไหม
ไม่ได้สักตัวเลย
แล้วจะไปเอายังไงน่ะ
มันลื่น
มันเลื่อน ลงไปได้ไหม
ลงได้แต่ว่าต้องลงทีละนิด
ถอดรองเท้าเดินได้นี่ลูก
ลงได้แล้ว
มีปลาไหม
ไม่เห็นเลย
ดูซิไปจับขึ้นมาดูซิลูก น้ำไม่ลึกหรอก
มันจะอาศัยอยู่ตรงนี้นะ ไม่เจอเลย
ปลาอะไร
ปลาเทียม
ปลาอะไรนะ
ปลาเทียม
อันนี้ปลาอะไรนี่
ไม่รู้
เวลาลงมาลงตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
หนูเคยมาเอาไหม
ไม่เคย สกปรกไปหมดเลย แค่นี้ก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับป้าพาม่วนด้วย บ๊ายบาย